โลกด้านนอกยังหลับอยู่ครึ่งครึ่ง
Oh,
กลางกลาง
this can't be happening.
เมื่อมายาเบน
Sir, please, I need to finish this.
เน็ตเข็นรถทำความสะอาดที่ล้อส่งเสียงแสบแก้วหูข้ามพื้นหินอ่อนชั้น ยี่สิบสาม ของตึกแอตแลนติกพลาซา นาฬิกาแขวนผนังกระพริบเวลา หกนาฬิกาสี่สิบสามนาที ไฟฟลูออเรสเซนต์ไม่กี่ดวงสั่นไหวเหนือศีรษะทำให้เงาสะท้อนของเธอดูเหนื่อยล้าแก่กว่าวัย สามสิบสอง ปี เธอสูดหายใจลึกจับกุญแจมาสเตอร์ด้วยนิ้วที่สั่นเทา ไม่ใช่เพราะหนาวแต่เป็นความกลัวชนิดที่ไม่เคยจากไปจริงๆ เมื่อต้องใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน แค่ผ่านไปอีกวันก็พอเธอกระซิบกับตัวเอง ค่าเช่ากำลังจะถึงกำหนดวันเกิดครบ สิบสอง ปีของเอลล่าอีกสองอาทิตย์แต่เงินในกระเป๋ามีแค่ สามร้อย ดอลลาร์แทบพอซื้อเค้กไม่พูดถึงงานเลี้ยง โตโยต้าโคโรล่าปี สองพันสี่ ของเธอจอดครางอยู่ในลานจอดรถอีกนิดเดียวก็พังยับแน่ ทุกเช้าจึงเหมือนเดินอยู่บนน้ำแข็งบางขออย่าให้มันแตกก็พอ เธอหยุดอยู่หน้าประตูที่มีตัวอักษรทองขัดมัน ริชาร์ด วอนประธานกรรมการบริหารกลุ่มวอนดีเวลลอปเมนต์ ผู้ชายที่อยู่หลังชื่อนั้น คือปริศนาสำหรับเธอชุดสูทเนียบคำพูดคมกริบเดินเร็วตลอด คนแบบเขาไม่เคยมองเห็นคนอย่างเธอ สำหรับเขาเธอคือส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์มองไม่เห็นเปลี่ยนได้ลืมได้ และบางทีการมองไม่เห็นอาจปลอดภัยกว่าเพราะคนที่มองไม่เห็นจะไม่มีใครได้ยิน เธอปลดล็อกประตูแล้วลื่นตัวเข้าไป ในห้องทำงานมีกลิ่นโคโลนราคาแพงปะปนกลิ่นไม้สนมฮาโกนี เธอทำงานแบบเครื่องจักรเทถังขยะเช็ดโต๊ะจัดเก้าอี้ความคิดลอยไปถึงใบแจ้งจากโรงเรียนของเอลล่าที่บอกว่าค่าอุปกรณ์เรียนยังค้างจ่าย ความรู้สึกผิดบีบหัวใจแน่น แล้วสิ่งผิดปกติก็สะดุดตา แฟ้มหนาๆวางกลางอยู่บนโต๊ะผู้บริหารกระดาษกระจัดกระจายเหมือนใบไม้ร่วง บรรทัดแรกตัวหนังสือหนาแต่เขียนว่าคำร้องขอประกาศล้มละลาย ท้องเธอตกวูบ เธอมองนาฬิกาหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทียังไม่มีใครมาก่อนแปดนาฬิกา เธอไม่ควรดูมันไม่ใช่เรื่องของเธอ แต่ตาต้านไม่อยู่ เธอโน้มตัวเข้าใกล้ หนี้สินรวมทั้งสิ้นหกสิบสี่ล้านเหรียญ คิ้วเธอขมวด ตัวเลขมันไม่เข้าท่า การคลุกคลีกับใบเสร็จทำความสะอาดและบัญชีเงินเหนียวนานปีทำให้เธอมีสัญชาตญาณเรื่องตัวเลข เธอเริ่มส่องรายชื่อเจ้าหนี้ปากขยับเบาๆขณะบวก สิบสองล้าน แปดล้าน สิบห้าล้าน เธอบวกสองรอบสามรอบ สี่สิบเจ็ดล้านไม่ใช่หกสิบสี่ล้าน ชีพจรเธอพุ่งพรวด มีคนเติมหนี้ปลอมเข้าไปสิบเจ็ดล้าน ไม่ใช่ความผิดพลาดมันคือการวางกับดัก มีคนต้องการให้ริชาร์ดวอนเซนขายบริษัทด้วยหนี้ปลอม เสียงพ่อดังก้องจากความทรงจำที่ฝังลึก ถ้ามีคนบอกพ่อว่าตัวเลขมันผิดพ่อคงสู้ไหว พ่อเสียทุกอย่างเพราะบัญชีปลอมเสียชีวิตด้วยความแตกสลายและถูกหักหลัง คอของมายาแน่นไปหมด เธอรู้ว่าควรเดินหนี แต่เสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นทำอะไรสักอย่าง เธอหยิบโทรศัพท์หน้าจอแตกร้าวถ่ายรูปทุกหน้าแบบเร็วๆ แล้วคว้าโปสต์อิตสีเหลืองจากโต๊ะมือสั่นขณะเขียน คุณว่อนโปรดตรวจตัวเลขหน้าที่เจ็ดก่อนเซ็นนี่รวมจริงๆคือสี่สิบเจ็ดล้านไม่ใช่หกสิบสี่ล้านมีคนเพิ่มตัวเลขปลอมโปรดตรวจสอบก่อนสายเกินไปเพื่อนคนหนึ่ง เธอแปะโพสต์อิทไว้หน้าสุดจากกระดาษให้เหมือนเดิมทุกประการแล้วรีบออกมา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเธอตอกบัตรในชั้นใต้ดินควรจะกลับบ้านแต่เท้าสองข้างไม่ยอมขยับ หัวใจเต้นดังจนเหมือนได้ยินก้องในโรงรถเปล่าๆ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเมอร์เซเดสสีดำเงาแล่นเข้ามา ริชาร์ดวอนก้าวลงมาไม่ใช่ผู้บริหารทรงอำนาจที่เธอเคยเห็นแวบๆแต่เป็นผู้ชายที่ถูกความพ่ายแพ้ขุดรูในตัว สูทยับตาแดงไหลหอเขากอดกระเป๋าเอกสารแนบอกเดินเข้าลิฟต์เหมือนคนที่กำลังจะไปรับโทษประหาร มายาซ่อนตัวหลังเสาใจเต้นรัวระหว่างความกลัวกับความอยากรู้ เธอบอกตัวเองว่ากลับบ้านเธอ แต่ข้างในต้องการรู้ว่าเขาอ่านโน้ตหรือยัง นาทีผ่านไปแปดนาฬิกา แปดนาฬิกาสิบนาที โทรศัพท์เธอดังเบอร์ไม่รู้จัก คุณเบนเน็ตเสียงแหบต่ำตึงเครียด ข้าเธอกระซิบ ริชาร์ดวอนพูดอยู่นะครับคุณยังอยู่ในตึกไหม ปากเธอแห้งผากข้ายังอยู่ อย่าเพิ่งกลับผมอยากคุยด้วยเดี๋ยวนี้สายตัด เสียงฝีเท้าดังลงทางลาดโรงรถรวดเร็วไม่สม่ำเสมอ เมื่อเขาโผล่มาเธอชะงัก ผู้ชายที่เดินตรงมาหาไม่ได้โกรธเขาพังทลาย น้ำตาเอ่อคลอเขายกมือที่สั่นขึ้นโปสอิตสีเหลืองอยู่ในกำมือ คุณเขียนเหรอเสียงเขาแตกคุณเหรอที่เขียนอันนี้ มายาพยักหน้าช้าๆเตรียมรับการระเบิดโวยวายไล่ออกเรียกรปภแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่คาดไม่ถึง มหาเศรษฐีก้มตัวลงคุกเข่าบนพื้นคอนกรีตสกปรกในชุดสูทราคา ห้าพัน ดอลลาร์แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น คุณเพิ่งช่วยชีวิตผมไว้เขาสะอื้นคุณช่วยทุกอย่างไว้ มายายืนตัวแข็งเธอไม่เคยเห็นคนรวยร้องไห้แบบนี้ เขาพยายามเช็ดหน้านี่ปลอมสิบเจ็ดล้านออสตินมอนโรหุ้นส่วนผมเป็นคนปลอมเขาวางแผนบีบให้ผมล้มละลายแล้วซื้อบริษัทในราคาครึ่งล้านบริษัทจริงมูลค่าหกสิบล้านจะหายวับในพริบตาและผมกำลังจะเซ็น เธอตาโตผมเช็คประวัติเข้าออกชั้นนั้นมีคนเดียวที่เข้าชั้นก่อนแปดนาฬิกาคุณเบนเน็ตแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีเหตุผลต้องช่วยผมไม่เซ็นชื่อบนโน้ตไม่เรียกร้องเงินคุณทำทำไม มายากลืนน้ำลายฝืดพ่อฉันเสียทุกอย่างเพราะตัวเลขที่ไม่ตรงกันไม่มีใครเตือนท่านฉันฉันไม่อยากให้เกิดซ้ำเขาจ้องเธอบางอย่างในตาเหนื่อยล้าของเขาเปลี่ยนไปเป็นความเคารพความกตัญญูความเป็นมนุษย์ ไปกับผมออสตินจะมาอีกสิบนาทีผมจะเผชิญหน้าเขาและอยากให้คุณเป็นพยานคุณเห็นเอกสารจริง เธอลังเลทุกสัญชาตญาณตะโกนว่าหนี แต่เธอนึกถึงเอลล่าวันเกิดความฝันและชีวิตที่แค่เอาตัวรอด แล้วเธอจับมือเขา การขึ้นลิฟต์เหมือนไม่มีวันจบ ในกระจกใสเธอเห็นเงาสองคนมหาเศรษฐีกับแม่บ้านทำความสะอาดสั่นเทาเหมือนกันแต่คนละเหตุผล ไม่ว่าเกิดอะไรอย่ากลัวเขาบอกแค่พูดความจริง ประตูลิฟต์เปิดชั้นยี่สิบสามแสงเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องทำงานที่โชคชะตารออยู่บนโต๊ะไม้มหาโกนี แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสียงเลขาดังจากอินเตอร์คอมคุณวอนคุณมอนโรมาแล้วค่ะ ริชาร์ดมองมายาถึงเวลาแล้วเขายืดไหล่เชิญเข้ามา ถ้าคุณเป็นมายาคุณจะทิ้งโน้ไว้หรือเดินหนีแล้วยังคงมองไม่เห็นต่อไป ออสตินมอนโรก้าวเข้ามาด้วยความมั่นใจช้าๆของคนที่ไม่เคยถูกสงสัย ผมสีเงินหวีเรียบสูทเทาเรียบกริบรอยยิ้มขัดมันเท่ากับกระดุมข้อมือ ริชาร์ดเขาพูดนุ่มทำเป็นแปลกใจไม่คิดว่าจะมีคนดูด้วย สายตาเขาหยุดที่มายาแล้วหันกลับไปหาเพื่อนเก่าพาคนทำความสะอาดมานั่งประชุมผู้บริหารด้วยเหรือทันสมัยดีนะ นั่งลงริชาร์ดพูดเสียงสงบแต่ตึงไฟ อากาศในห้องเหมือนมีไฟฟ้าช็อตทุกวินาที มายายืนมุมห้องกำโทรศัพท์แน่นหายใจก็กลัว ออสตินนั่งลงพาดขาข้างหนึ่งทับอีกข้างหน้าตาแย่จังเพื่อนผมบอกแล้วว่าพอเซ็นปุ๊บคุณจะเป็นอิสระ ริชาร์ดกดมือลงบนโต๊ะอิสระหรือถูกปล้นทุกอย่างที่ผมสร้างมา ออสตินหัวเราะริกใจเย็นใจเย็นคุณจมอยู่หลายเดือนแล้วผมแค่โยนเชือกช่วย เชือกช่วยที่เพิ่มหนี้ปลอมสิบเจ็ดล้านริชาร์ดยกแฟ้มขึ้นโยนโปสอิตสีเหลืองให้ กระดาษเล็กๆดูไม่มีพิษภัยแต่ตัวหนังสือบนนั้นเปลี่ยนโชคชะตาไปแล้วสองคน ออสตินจ้องโน้ตอ่านเงียบๆครู่หนึ่งทุกอย่างนิ่ง แล้วเขายิ้มอีกครั้งแต่ขอบปากตึงมีคนเล่นตลกคุณจะให้แม่บ้านทำความสะอาดมาทำลายกระบวนการทางกฎหมายเหรอ มายาเสียวแปลบที่คำว่าแม่บ้าน เธอไม่ใช่แม่บ้านริชาตวาดเธอคือเหตุผลที่คุณยังไม่ใส่กุญแจมือ ออสตินหัวเราะเย็นคุณเสียสติแล้วริกคุณจะเชื่อคำพูดแม่บ้านมากกว่าผมที่เป็นหุ้นส่วนกันมาสิบห้าปี ริชาร์ดลดเสียงลงต่ำและในสิบห้าปีนั้นคุณเรียนรู้วิธีซ่อนการฉ้อโกงได้แนบเนียนจนกระทั่งเธอคนนี้เจอ เขาพยักให้มายาโชว์เขา มือเธอสั่นขณะเสียบโทรศัพท์เข้ากับจอประชุม ภาพโผล่ทีละหน้าเอกสารต้นฉบับยอดหนี้จริงการเพิ่มเติมปลอม ริชาร์ดบรรยายเหมือนอัยการ สี่สิบเจ็ด ล้านนั่นคือยอดจริงแต่ฉบับคุณบอก หกสิบสี่ ล้านจะอธิบายส่วนต่างยังไง กรามออสตินเกรงความผิดพลาดในการพิมพ์เขาพูดเรียบ สิบเจ็ด ล้านคือความผิดพลาดที่แพงมากริชาร์ดว่าโดยเฉพาะเมื่อทุกความผิดชี้ไปที่ห้องคุณ หน้ากากของออสตินร้าวแวบหนึ่งคุณพิสูจน์ไม่ได้ ผมพิสูจน์ได้ริชาร์ดดึงซองหนาออกมาจูลี่แบ็กเตอร์เก็บอีเมลคุณไว้ระหว่างคุณกับแฟรงคลินโรเจอร์ผมรู้เรื่องเจ้าหนี้ปลอมใบแจ้งหนี้เกินจริงและเงินใต้โต๊ะที่รอคุณอยู่หลังบีบผมล้มละลาย ครั้งแรกที่ความมั่นใจของออสตินพังทลายคุณงัดข้อมูลส่วนตัวผม ผมไม่ได้งัดจูลี่ทำริชาร์ดตัดเลขาคุณที่คุณตะคอกจนลาออกปรากฏว่าเธอไม่ได้ลบ backup ลมหายใจออสตินที่กระชั้นตาเขวียงระหว่างริชาร์ดกับมายา คุณคิดว่าจบแค่ผมเหรอลากผมลงคุณต้องลากบริษัททั้งบริษัทจมไปด้วย ริชาร์ดยืนขึ้นช้าๆนั้นเราจะสร้างใหม่จากขี้เถ้าแต่คุณออสตินจบแล้วเขาพยักหน้าทางประตู เอฟ บี ไอ กำลังมาผมแนะนำให้โทรหาทนาย หน้าออสตินบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและตื่นตระหนก เขาหันไปหามายาเสียงหยดพิษแกคิดว่าเขาจะจำแกได้อีกหกเดือนเหรอแกจะกลับไปเป็นคนมองไม่เห็นเช็ดพื้นให้คนที่จำชื่อแกไม่ได้ ออกไปเสียงริชาร์ดตัดอากาศ ออสตินชะงักแล้วคว้ากระเป๋ากระแทกประตูออกไปแก้วสั่นสะเทือน ความเงียบไหลท่วมห้องอีกครั้งหนักอึ้งและไม่จริง ริชาร์ดยืนนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่างที่เมืองเบื้องล่าง ผู้ชายที่เกือบเสียทุกอย่างกำลังหายใจอีกครั้งทุกการหายใจออกเหมือนยกความหนักอึ้งของปีเดือนออกจากอก เขาหันมามองมายาเขาเป็นถูกเรื่องเดียวผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยคุณทำงานที่นี่มาสามปีผมไม่แม้แต่จะรู้ชื่อคุณ มายาก้มตาโลกมันเป็นแบบนั้นและข้าคุณผู้หญิง ไม่เขาพูดคมนั่นคือผมที่เป็นแบบนั้นตาบอดคุณช่วยบริษัทหกสิบล้านเพราะคุณเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามคุณสังเกตคุณแค่นั่นมีค่ากว่าปริญญาทุกใบในบริษัทผม เขาหยิบสมุดจดเขียนอะไรบางอย่างแล้วยื่นกระดาษให้เธอ วันจันทร์นี้คุณมาประจำที่ฝ่ายตรวจสอบภายในผมจะออกค่าเรียนคอร์สทุกอย่างคุณจะเป็นคนมองหาสิ่งที่เราทุกคนมองข้าม มายากระพริบตาพูดไม่ออกฉันฉันไม่เข้าใจฉันเป็นแค่แม่บ้าน คุณไม่ใช่อีกแล้วเขาพูดเรียบคุณคือนักวิเคราะห์รุ่นเยาว์คนใหม่ของผม เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอฉันรับไม่ได้มันมากเกินไป มันไม่ใช่การช่วยเหลือมายาเขาพูดเบามันคือความยุติธรรม เขายิ้มเล็กน้อยยิ้มจริงๆครั้งแรกหลังพายุกลับบ้านไปหาลูกสาวพักผ่อนให้เต็มสัปดาห์แล้ววันจันทร์มาเริ่มชีวิตใหม่ เธอยืนนิ่งความจริงค่อยๆซึมเข้า เมื่อเธอพูดได้เสียงแตกขอบคุณค่ะ เขามองเธอด้วยความแน่วแน่เงียบๆไม่มายาขอบคุณที่เตือนผมว่าความซื่อสัตย์หน้าตาเป็นแบบไหน คืนนั้นขณะขับรถกลับบ้านในชิคาโกโคโรล่าของเธอส่งเสียงดังกว่าที่เคย แต่ครั้งนี้เธอไม่แคร์ เธอเปิดภาพในหัวซ้ำๆตัวเลขโพสต์อิทน้ำตาและคำสัญญา เมื่อจอดหน้าอพาร์ตเมนต์เล็กๆเธอนั่งในรถอีกครู่มองแสงสลัวจากหน้าตนที่เอลล่ารออยู่ ครั้งแรกในรอบหลายปีเธอไม่รู้สึกมองไม่เห็น ข้างในเอลล่าวิ่งมาด้วยกอดแน่นแม่กลับดึกจังเกิดอะไรขึ้นคะ มายาคุกเข่ากอดลูกแน่นเรื่องใหญ่เลยลูกเธอกระซิบเรื่องที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง พวกนั่งรวมกันบนโซฟาขณะเธอเล่าเรื่องเช้าวันนั้นความผิดพลาดที่ช่วยบริษัทไว้และผู้ชายที่มอบโอกาสครั้งที่สองให้ ตาเอลล่าเบิกกว้างหมายความว่าแม่จะได้ทำงานออฟฟิศมีคอมพิวเตอร์เหรอคะ มายาหัวเราะทั้งน้ำตาใช่จ้ะ เอลล่ายิ้มกว้างกอดแม่แน่นแม่สุดยอดเลย มายาหลับตาซุกหน้าลงผมลูกดมกลิ่นแห่งความสงบที่เธอไม่เคยรู้จักมานาน ครั้งแรกอนาคตไม่ใช่ภัยคุกคามมันคือประตูที่กำลังเปิดออก แต่ลึกๆความไม่สบายใจยังค้างคา ถ้าออสตินมอนโรยังไม่จบแค่นี้ล่ะ คุณคิดว่าออสตินจะแก้แค้นไหมหลังเสียทุกอย่าง สามเดือนต่อมาลมเย็นปลายฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่านชิคาโก มายาลงจากรถบัสหน้าตึกกลุ่มวอนดีเวลลอปเมนต์ เธอไม่ต้องเข้าทางประตูบริการอีกต่อไป บัตรพนักงานของเธอเปิดประตูกระจกหลักได้และผู้คนทักทายด้วยชื่อ สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณมายาพนักงานต้อนรับยังคงทำให้เธอเขินทุกครั้ง เธอยิ้มแล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้นสิบแปดที่โต๊ะทำงานของเธออยู่ข้างหน้าต่างมองเห็นเมือง ป้ายชื่อเขียนว่ามายาเบนเน็ตนักวิเคราะห์ตรวจสอบรุ่นเยาว์ ทุกเช้าเธอแตะป้ายนั้นเหมือนกลัวว่ามันจะเป็นความฝัน สัปดาห์แรกๆน่ากลัวมากเธอไม่เข้าใจศัพท์ครึ่งหนึ่งที่คลาร่าฟรีแมน mentor ของเธอพูดในที่ประชุม เธอนั่งดูคลิปสอนถึงตีเที่ยงคืนจดสูตรลงสมุดขณะเอลล่านอน แต่ช้าๆทุกอย่างเริ่มเข้าใจ ตัวเลขเริ่มพูดกับเธออีกครั้งเหมือนเช้าวันนั้นกับแฟ้มล้มละลาย สิ้นไตรมาสแรกเธอเริ่มจับความผิดปกติเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามและคำชมของคลาร่ากลายเป็นความเชื่อมั่น คุณมีของติดตัวเลยนะมายาไม่ใช่แค่เรียนรู้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะใจดี นักวิเคราะห์อาวุโสไม่กี่คนหมั่นไส้กระซิบหลังว่าปาฏิหาริย์แม่บ้าน บางคนแซวว่าเธอมีเส้นกับริชาร์ดวอน เธอเพิกเฉยจนวันที่โรเจอร์แมดดอกนักวิเคราะห์อาวุโสจอมยิงโยนแฟ้มหนาใส่โต๊ะเธอ ลองดูสิว่าดีจริงแค่ไหน มันคือเขาวงกตตัวเลขที่ออกแบบมาให้งง เขายิ้มเยาะถ้าหากเจออะไรผิด แกอาจไม่ใช่แค่แม่บ้านโชคดี มายาฝังตัวกับแฟ้มนั้นหลายชั่วโมง เมื่อโรเจอร์กลับมาเพื่อหวังเห็นเธอแพ้เธอยื่นแฟ้มคืนอย่างสงบ เจอเจ็ดจุดผิดปกติสี่จุดร้ายแรงเธอไล่ให้ทีละข้อ ค่าใช้จ่ายซ้ำค่าเดินทางปลอมใบเสร็จร้านอาหารปลอม สีหน้าของโรเจอร์ซีดเผือด บ่ายนั้นรปภพาเขาออก เขายักเงินคืนมาตลอดหลายเดือน คลารากอดเธอกล้าหาญมากมายาคุณช่วยเราอีกแล้ว คืนนั้นริชาร์ดเรียกเขาเข้าห้องทำงาน คุณทำเพื่อบริษัทในสามเดือนมากกว่าบางคนในสิบปี เขาเลื่อนเอกสารให้ ผมอยากให้คุณนำทีมเฉพาะกิจใหม่ ตรวจสัญญาทุกฉบับย้อนหลังสองปีหาสิ่งที่ไม่เข้าพวก ในกระดาษเขียนตำแหน่งใหม่ หัวหน้าผู้ตรวจสอบเงินเดือน เก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน เธอตาโตพูดไม่ออก คุณคู่ควรไม่ใช่เพราะโชคแต่เพราะคุณเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เธอรับด้วยน้ำตาคลอนึกถึงเอลล่า และคิดว่าชีวิตเปลี่ยนได้จากความกล้าเพียงครั้งเดียว หลายเดือนกลายเป็นปี ทีมของเธอขุดพบการฉ้อโกง เพิ่มช่วยบริษัทไว้หลายล้าน กลุ่มวอนดีเวลลอปเมนต์กลายเป็นตัวอย่างเรื่องความซื่อสัตย์ของวงการ เรื่องแม่บ้านที่ช่วยบริษัทพันล้านกระจายไปตามนิตยสารธุรกิจและรายการเช้า นักข่าวขอสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยขอให้ไปพูด มายาปฏิเสธทุกครั้งจนวันที่ริชาร์ดถือเชิญจากมหาวิทยาลัยชิคาโกมา เขาอยากให้คุณไปพูดเรื่องจริยธรรมและความรับผิดชอบคุณควรไป เธอลังเลฉันไม่เหมาะขึ้นเวทีค่ะ เขายิ้มคุณเหมาะกว่าทุกคน วันพูดเธอยืนหลังเวทีมือเย็นเฉียบ เมื่อพิธีกรเรียกชื่อฝูงชนปรบมือลั่น เธอเดินไปที่ไมค์พูดเบาๆ สองปีที่แล้ว ฉันมองไม่เห็น ห้องเงียบกริบ ฉันเช็ดพื้นในเมืองนี้ให้บริษัทที่ฉันคิดว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมีตัวตนแล้วเช้าวันหนึ่งฉันเห็นตัวเลขที่ไม่เข้าท่าฉันเลือกที่จะไม่มองข้ามฉันทิ้งโน้ตไว้ น้ำเสียงเธอสั่นโน้ตนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง เธอเล่าเรื่องความกลัวที่กระซิบว่าเงียบไว้เถอะความอับอายที่ถูกมองข้ามความสูญเสียของพ่อและการทำสิ่งถูกต้องมักต้องยืนคนเดียว ฉันไม่ได้กล้าหาญเธอว่าฉันกลัวจนตัวสั่นแต่ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีกลัวแต่คือการลงมือทำทั้งที่กลัว เมื่อจบการปรบมือดังนานจนเธอต้องถอยจากไมค์แถวสองเอลาปรบมือตาเป็นประกายด้วยความภูมิใจ หลังผู้นักข่าวล้อมคุณคิดว่าคนตัวเล็กๆเปลี่ยนบริษัทใหญ่ได้จริงเหรอ มายายิ้มเบาๆฉันไม่รู้ว่าฉันเปลี่ยนบริษัทหรือเปล่าแต่ฉันเปลี่ยนคนคนหนึ่งและคนคนนั้นเปลี่ยนบริษัท คนข้างๆพยักหน้าริชาร์ดประกาศตั้งมูลนิธิวอนเพื่อความซื่อสัตย์ช่วยผู้แจ้งเบาะแสและสนับสนุนการศึกษาคนงานด้วยโอกาส ผู้อำนวยการคือผู้หญิงที่เริ่มทุกอย่างมายาเบนเน็ต เธอชะงักฉันเหรอคะ ใครจะเหมาะไปกว่าคนที่เคยถูกมองข้าม เธอรับตำแหน่ง ในสองปีมูลนิธิช่วยคนงานหลายสิบคนแจ้งเบาะแสอย่างปลอดภัยและสร้างชีวิตใหม่ สื่อเรียกเธอว่าหญิงสาวที่มองไม่เห็นแต่ทำให้โลกรู้สึกเห็น แต่เธอไม่สนใจฉายา สิ่งที่สำคัญคือคนที่เคยเงียบตอนนี้ยืนตรงและมีเสียง ค่ำวันหนึ่งฤดูใบไม้ร่วงเธอกับเอลล่านั่งร้านอาหารเล็กๆริมแม่น้ำ แม่เคยคิดไหมคะว่าถ้าวันนั้นแม่ไม่ทำอะไรชีวิตเราจะเป็นยังไง มายายิ้มทุกวันเลยลูกถ้าแม่ไม่ดูเอกสารนั้น ถ้าแม่เดินหนีเราคงยังลำบากแม่คงยังคิดว่าการมองไม่เห็นคือความปลอดภัย แต่แม่จะพลาดทุกอย่างที่ตามมาคนความหมายโอกาสที่จะบอกลูกว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องเปลี่ยนทุกอย่างได้ เอลล่าซบไหล่แม่แม่คือฮีโร่ของหนู มายาลูบผมลูกไม่ใช่จะแม่แค่คนที่เลือกหลบซ่อนในที่สุด ข้างนอกลมพัดกลิ่นฝนและจุดเริ่มต้นใหม่ ครั้งแรกในชีวิตมายาไม่รู้สึกตัวเล็ก เธอรู้สึกถูกมองเห็นมีค่าและมีชีวิต โลกอาจยังไม่ยุติธรรม แต่เธอมีหลักฐานแล้วว่าการกระทำที่ซื่อสัตย์เพียงครั้งเดียวสามารถกระเพื่อมไกลกว่าที่ใครคาดคิด มันสร้างบริษัทใหม่รักษาครอบครัว และไถ่บาปคนที่หลงทาง ขณะเดินออกจากร้านโทรศัพท์เธอสั่นข้อความจากริชาร์ด มูลนิธิครบหนึ่งปีวันนี้แก้ไข สี่สิบสาม คดีกู้เงินคืนกว่า สิบสอง ล้านคุณทำได้ เธอยิ้มพิมพ์กลับเราทำได้ ใต้แสงไฟเมืองเธอจับมือลูก รู้สึกถึงความแน่นอนเงียบๆว่า บางเรื่องราวไม่มีวันจบ มันแค่เติบโตต่อไปเหมือนแสงที่แผ่ซ่านในโถงมืด เช้าวันนั้นเมื่อหลายปีก่อนเกี่ยวกับการช่วยบริษัทหนึ่งแห่ง แต่จริงๆแล้วมันช่วยสองคนที่ลืมไปแล้วว่าการเชื่อมั่นในตัวเองเป็นยังไง ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกอะไรสักอย่างบอกเราหน่อย คุณเชื่อไหมว่าการกระทำเล็กๆครั้งเดียวเปลี่ยนทุกอย่างได้ ถ้ามันโดนใจคุณพิมพ์หนึ่งร้อยไว้ด้านล่างเพื่อบอกเราว่าคุณอยู่ตรงนี้กับเรา และบอกด้วยว่าคุณดูจากประเทศไหน แชร์เรื่องนี้ต่อเพื่อเตือนทุกคนว่าความเมตตาและความกล้าหาญยังคงมีความหมายในโลกนี้